สวัสดีครับ Excel Smart Sheet Training ครับ วันนี้ก็จะเป็น EP นะครับสำหรับการสอนเรื่องของการตกแต่งกราฟพื้นฐานเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการตกแต่งตัว Stack Column นะครับสำหรับการนำเสนอด้านเรื่องของตัว Value Creation นะครับ เพราะฉะนั้นกราฟตัวนี้นะครับจะไม่ได้เป็นในเชิงของการสื่อสารตัวเลขนะครับ จะสื่อสารนะครับในเชิงของ ภาพรวมนะครับของการสร้าง Value Creation ของ process งานนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเรานะครับเป็นอย่างไรนะครับ และอนาคตนะครับเราจะก้าวไปในทิศทางไหนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะมันมีความสูงใช่ไหมฮะของตัวที่เป็น Stack Column ของเราเนี้ยนะครับ ในส่วนของตัวซีรีส์ที่เป็น Growth นะครับ and Innovation เนี่ยนะครับ เราจะเติบโตไปยังไง นะครับ เราจะให้ความสำคัญประมาณไหนนะครับ ในส่วนของตัว Operation Value นะครับ ที่เราจะเพิ่มเติมจากเดิมปัจจุบันเป็นเท่านี้นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยเราจะเป็นอย่างไร นะครับ ในส่วนของ Operation Routine นะครับ เราก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็อาจจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีการนะครับ improve เพิ่มเติมนะครับ ก็อาจจะลด หลั่งตรงนี้ลงไปได้อีกนะครับ เพราะนั้นการสร้างกราฟตัวนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ เรื่องของตัว element ต่างๆนะครับ ของตัวกราฟพอสมควรนะครับ แต่วิธีการทำเนี่ยมันง่ายมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะครับ ส่วนของ element เนี่ยนะครับ เราก็จะเข้าไปตกแต่งมันได้ยาก นะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมเริ่ม demo ให้ดูเลยนะครับตอนแรกเลยนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เราใส่เข้าไปเลยตรงนี้นะครับ คุมไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราเตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นซีรีส์ของตัวที่เป็น Growth and Innovation นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Operation Value นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นของ Operation Routine นะครับ ก็คือมี2นะครับ ซีรีส์ตรงนี้ นะครับ ก็คือเป็นตัว Present กับตัวที่เป็น Future Value นะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราคุมไปก่อน นะครับ เมื่อเราคุมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เรานะครับคลิกที่แท็บ Insert นะครับ เมื่อคลิกที่แท็บ Insert เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับไปเลือก นะครับ ประเภทของชาร์ตก็คือตัว Column Chart นะครับ ให้เราเลือกเป็น Stack 2D ตัวที่2ครับเลือกขึ้นมาก่อนนะครับ คุณก็จะได้นะครับ ลักษณะของชาร์ตตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นรูปภาพไปเฉยนะครับ แต่ผมย่อสเกลนิดนึง นะครับ เพื่อเป็นต้นแบบให้ดูนะ เพื่อเป็นต้นแบบแล้วผมจะ demo ให้ดู ครับผมย่อเอาตัวนี้มาตรงนี้ก่อน นะครับ เวลาที่สร้างเองเนี่ย auto เนี่ยตรงนี้นะครับ มันก็จะมีลักษณะของ ตัวกราฟจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องมีเทคนิคนะครับในการกลับแกนนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มเติม นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เรานะครับคลิกนะครับที่ตัว Chart Area ตรงนี้ก่อน นะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขวา นะครับ เมื่อคลิกขวาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้หาคำสั่งที่ชื่อว่า select data นะครับ เพื่อที่จะกลับเข้าไปกลับแกนนะครับ หรือไป switch row and column ก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับ มันเป็นอะไรฮะ มันเป็น3นะครับ มันเป็น 3 ตรงนี้ นะครับ เป็น 3 ตัว category นะครับ แล้วก็มี2ซีรีส์นะครับ ที่เป็นตัว Present กับตัว Future นะครับ ให้เรา switch row กับคอลัมน์ก่อนนะครับเมื่อ switch row กับคอลัมน์เสร็จปุ๊บนะครับ กราฟจะกลับลักษณะนะครับให้ตัวของตัว growth นะครับ operation value operation routine นะครับกลับมาเป็นแค่ 2 category แบบนี้ที่เป็นตัว ปัจจุบันนะครับกับตัวอนาคต นะครับ เมื่อเราแก้เสร็จปุ๊บนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้เรานะครับปิดหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับก็คือในตัวชาร์ตตัวนี้ นะผมไล่ operation routine นะครับ value แล้วก็ growth and innovation ใช่ไหมครับไว้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกแล้วเราสร้างตารางแบบนี้นะครับ เราสามารถจัดลำดับของซีรีส์ได้ นะครับเราสามารถจัดลำดับของซีรีส์ได้นะตอนนี้ growth เนี่ยมันอยู่ลำดับที่2นะครับส่วน operation value อยู่ลำดับที่3นะครับแต่เราอยากให้มันอยู่เป็นแบบนี้นะครับให้เราเลือกที่ตัว growth ตรงนี้นะครับ แล้วก็สลับลูกศรลงมานะครับ เพราะนั้นตัว growth นะครับก็จะไปอยู่ที่ลำดับสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อแก้นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะทำยังไงฮะคลิกโอเคได้เลย นะครับจากนั้นนะครับเราเข้าไปที่ตัวชาร์ต นะครับ เราเข้าไปที่ตัวปุ่มบวกตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันตั้งแต่ 2013 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะเป็นปุ่มบวกตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าถึงตัว chart element ต่างๆ ได้ง่ายดายขึ้น นะครับลำดับแรกนะครับ ให้เรานะครับจัดการสิ่งที่เราไม่ใช้ก่อน นั่นก็คือ นะครับตัวที่เป็น asset ตรงนี้นะครับ ก็ให้มันไม่ต้องโชว์นะครับ ตัว title ที่เป็นตัว vertical นะครับ หรือแนวตั้งนั่นเอง นะครับ ให้เราปิดนะครับตัวแนวตั้งทิ้งไปนะครับ ส่วนตัว horizontal นะครับ ก็ยังให้แสดงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว present นะครับ กับตัว future ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราติ๊กนะครับตัว legend ตรงนี้นะครับ ทิ้งออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องแสดง เดี๋ยวเราจะไปแสดงชื่อของมันเนี่ย นะครับณแท่งตรงนี้ไปเลย นะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กออกไปนะ นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ชาร์ตลักษณะของใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังต้องตกแต่งอีกเล็กน้อย นะครับให้เรานะครับติ๊กเลือกที่ grid นะครับ ตอนนี้ grid line ของเราเนี่ยนะครับมันเป็นเส้นแนวนอนใช่ไหมฮะก็ให้เราติ๊กออกมานะครับ บอกว่าตัว primary major horizontal เนี่ยเราไม่ใช้ นะครับ แต่เราจะใช้ในลักษณะของ primary major นะครับที่เป็นตัว vertical หรือแนวตั้งนั่นเองนะครับเราติ๊กตัวแนวตั้งขึ้นไป นะครับเราก็จะเห็นตัวแนวตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ ระหว่าง 2 อันนี้ นะครับจากนั้นนะครับเราปิดปุ่มนี้ได้เลย นะครับพอเราปิดปุ่มนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ได้เป็นลักษณะของตัวนี้ นะครับ ผมใช้นะครับตัว colorful นะครับเฉดไหนเราไปดูกันนะผมติ๊กที่รูปแปรงทาสีตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลือกเป็น color นะครับ เลือกเป็น color นะครับ palette 4นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นสีเดียวกับคล้ายๆกับตัวนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปิดปุ่มนี้ได้เลย นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องย้ายนะครับตัว axis นะครับ แกนแนวนอนตัวนี้นะครับ หรือแกน x ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปไว้อยู่ข้างบนถูกไหม นะครับจากนั้นนะครับให้เราคลิกนะครับ กดปุ่ม Ctrl เลข1นะครับ Ctrl เลข1นะเพื่อเปิดหน้าต่างตัว format นะครับ axis ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกนะครับที่ตัวนี้ นะครับ คลิกที่ตัวแท่ง 3 แท่งตรงนี้นะครับ ก็คือ Axis Option ตัวนี้นะครับ แล้วก็ย่อตัว Option ตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ ให้เลือกที่ตัว Label ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเปลี่ยน Label Position นะครับ ให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ ก็ให้เราเลือกลักษณะของ Hide นะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อมาอยู่ข้างบนเสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้ก็คือเห็นโครงสร้างหลักๆที่ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับคลิกตรงนี้อีกหนึ่งทีนะครับ เลือก Axis นะครับ Title ตัวนี้นะครับ ให้มันโชว์นะครับในส่วนของ vertical ขึ้นมานะครับ เพื่อที่เราจะทำยังไงครับเพื่อที่เราจะใส่ตัวค่า value creation ตรงนี้ลงไปนะครับเมื่อเราได้โครงสร้างนี้หลักๆ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตกแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ เราเลื่อนตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ อยู่ตรงช่วงนี้นะครับเมื่อเราได้โครงสร้างหลักๆเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่การใส่สีตีเส้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราบอกว่าอยากให้ gap width นะครับ ให้มันแคบลงหน่อยหนึ่งนะครับ เราไปคลิกที่ตัวแท่งซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกตัว Series Option ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับปรับตัว gap width นะครับ ให้เหลือแค่จาก 150 เนี่ย ให้เหลือประมาณสัก 30 นะครับ เพื่อความสวยงามกด enter นะครับ เราจะได้เป็นลักษณะตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ ไปคลิกเพิ่มนะครับตัว data label นะครับ จากตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ใส่ตัว data label เข้าไปนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตติ๊กออกนี้ก่อนนะครับ เราค่อยติ๊กทีเดียวมันจะขึ้นทีเดียว 3 ตัวนะครับเราก็เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น center ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นค่าของ value นะครับของตัวปัจจุบันกับตัวที่เป็นอนาคตนะก็ช่างมันนะครับปล่อยมันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ คลิกปุ่มบวกนะครับ เก็บทิ้งไปก่อนนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้มันเห็นตัวนี้นะคุณจะได้เห็นภาพรวมๆนะครับ ว่ามันแก้ไขยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปเลือกตัวที่จะเป็น data นะครับ label นะครับของตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือตัวที่เป็น growth and innovation ถูกไหมนะครับเมื่อเราไปติ๊กตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับจะ interactive ไปกับสิ่งที่เราเลือกบนชาร์ตนะครับ ให้เราเลือกนะครับตัว 3 แท่งตัวนี้นะครับ จากนั้นเลือกตัว label option นะครับ ตอนนี้มันแสดงค่า value อยู่นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนให้มันแสดงเป็นชื่อของซีรีส์แทนนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกปุ่มที่เป็น series name นะครับ มันจะเป็นการ growth นะครับ and innovation นะครับ ตามด้วยตัวค่า value นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราติ๊กตัว value ออกแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่ growth and innovation เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ตัวถัดไปนะครับ ก็คือตัวอะไรฮะ operation value นะครับ เราทำเช่นเดิมเลยนะครับ โดยการเลือกที่ตัว series name นะครับ ติ๊กตัว value ออกนะครับ เราก็จะได้เป็นตัว operation value นะครับ จากนั้นนะครับเราทำเช่นเดิมนะครับ กับตัว series นะครับ ที่เป็นตัว operation routine นะครับ ก็ติ๊กเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เลือกตัว series name เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับติ๊กตัว value ออกเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะของตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนสีนะครับ ได้จากตัว นะครับแท็บ Home ได้เลยนะครับ ผม double click ย่อลงมานิดนึง นะครับ ผมย่อไซส์นิดนึงนะครับ ให้มันเห็นนิดนึงนะในส่วนของที่เป็นบริบทรวมๆนะครับ เพราะนั้นนะครับ ตอนนี้เราต้องการตัวสีดำถูกไหม นะครับ เราไปคลิกที่แท็บ Home นะครับเสร็จปุ๊บนะครับ เราเลือกเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็ตัวเอียง นะครับซึ่งมันก็เป็นสีดำอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับ Operation Routine ต่อไปเราก็ไปติ๊กที่ตัว Operation Value นะครับ อยากได้เป็นตัวสีออกส้มๆนะครับ เราก็ไปเลือกฟอนต์ นะครับ เป็นออกสีส้มๆแบบนี้ สีสว่างนิดนึงนะครับ เอามาสีนี้ นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็ตัวเอียง นะครับ ถ้าสียังไม่สว่างพอนะครับ ผมขอใช้เป็นสีเหลืองเลยแล้วกัน อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย นะครับ แล้วเราก็ทำเช่นเดียวกับตัว Growth and Innovation เลยนะครับ เราเลือกตัวนี้ นะครับ เลือกเป็นตัวหนานะครับ ตัวเอียงนะครับ เปลี่ยนสีฟอนต์นะครับ เป็นสีขาว ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปตกแต่งนะครับรูปพวกเส้นนะครับของตัว axis นะครับ แนว vertical นะ แล้วก็ไปติ๊ก นะครับ ติ๊กที่ตัวเส้นแนว vertical นะครับ จากนั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับ ก็เลือกที่ตัวนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ มันจะ interactive กับสิ่งที่เราเลือกนะครับให้เราเลือกที่ตัว fill and line ตัวนี้นะครับ ที่เป็น ตัวไอคอนตัวนี้ นะครับ จากนั้นนะ เราก็เลือกเพิ่มให้มันกว้างสักหน่อยเป็น1นะครับ เลือก dash นะครับ ให้เป็นลักษณะของตัวนี้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ color นะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ เราอยากได้ลูกศรอยู่ข้างบนนะครับ ที่ปลายนะครับ ที่ปลายของมัน นะครับ เราก็บอกว่าจากตัวที่เป็นตัว in นะครับ begin arrow type นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลักษณะของหัวลูกศร นะครับคราวนี้เราบอกว่าจะได้ตรงตูดนะครับ เป็นจุดวงกลม นะครับ เราเลื่อน scroll เมาส์ลงมาเล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นตัว end นะครับ arrow type ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นตัวจุดวงกลม ครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับมาคลิกที่ตัวเส้นที่เป็นตัว horizontal category axis ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับ เราเปลี่ยนความกว้างนะครับของเส้นอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นสัก 1.5 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นภาพแล้วคล้ายๆกันแล้วถูกไหม นะครับ เพราะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัว นี้นะครับ ให้มันเป็นตัวแบบลักษณะของตัวสีดำเข้มตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ปรับที่ตัวแท็บ Home ก็ได้นะครับ จะไปคลิกที่ตัว Text Option ตัวนี้ก็ได้ นะครับ เลือกที่ Text Option ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือกตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะใส่ตัว fill ต่างๆ อย่างนี้นะครับ เลือกเป็นสีดำ อย่างนี้นะครับแต่คราวนี้เวลาที่มันจัดด้วยตรงนี้นะครับ มันจะลำบากในเรื่องของการไปจัดตัวเป็นตัวหนา อย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มไซส์นะครับเป็น 11 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับมันตรงแท็บ Home เนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่า เนี่ยนะครับจะเป็นตัวใหญ่ นะครับจะเพิ่มอีกก็เป็น 12 แบบนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่ ครับผมว่าผมใช้สักประมาณ 11 ก็พอ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็พอจะเห็นภาพนะครับ ในส่วนของส่วนนี้นะครับ ได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ผมขออนุญาตปิดตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว นะครับแล้วก็ย่อ ribbon double click เข้าไปนะครับ เพิ่มวิวนะครับ ให้มันกว้างนิดนึง นะครับ จะได้เห็นตัวบริบททั้งหมด นะครับ จากนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาที่เป็นตัว Axis Title ตรงนี้นะครับ เราสามารถลิงก์มาได้นะครับ เราคลิกที่ตัวมันก่อนนะครับ เราไปคลิกที่ช่องสูตร เท่ากับนะครับ เราบอกว่าอยากจะใช้เป็นตัว value นะครับ creation แล้วก็ติ๊กข้อนี้เข้าไปนะครับ กด enter ได้เลย นะครับ มันจะกลายเป็น value creation นะครับ เช่นเดียวกับตัวชาร์ตที่เป็น title เลย นะครับ เราสามารถทำได้ด้วยวิธีการเดียวกัน นะครับ โดยการคลิกที่ตัวมันก่อนนะครับ จากนั้นไปคลิกที่ช่องสูตรนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็เลือกเป็น ชื่อที่เราเตรียมไว้นะครับ แบบนี้ ตรงนี้นะครับผมจะเขียนไว้เลยนะครับ ว่าเป็นอะไรฮะ chart axis title and data label ตรงนี้ นะครับจากนั้นนะครับถ้าเกิดผมบอกว่านะครับ ผมอยากให้ตัวพวกนี้นะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ เราก็แค่ใส่สูตรเข้าไปนะครอบนิดนึง นะครับเท่ากับนะครับ upper นะครับแล้วใส่ double quote เข้าไป 1 ตัว นะครับมันอยู่ที่ข้างหลังนะครับของตัว สูตรของมันนะใส่ double quote อีก 1 ตัวเพื่อให้รู้ว่ามันเป็น text นะครับ ปิดวงเล็บนะครับ ก็กด enter ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวใหญ่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมอนุญาตอ่าน ให้มันกว้างนิดนึงแบบนี้นะครับเราก็ทำเช่นเดียวกับตัว value creation แบบนี้นะครับ อยากได้เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมนะครับ แล้วก็ใส่ไปข้างหน้านะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ upper นะครับ เปลี่ยนจากตัวเล็กทั้งหมดนะครับ หรือเปลี่ยนจาก proper นะครับ มีตัวใหญ่นำหน้าตัวหนึ่งตัวอะไรพวกนี้นะครับ ให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด นะครับ กด enter นะครับเราได้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีนะครับ สมมติว่าผมจะเปลี่ยนสีนะผมก็เข้าที่แท็บ Home เหมือนเดิม นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวหนานะครับ ใช้เป็นสีน้ำเงิน อย่างเงี้ยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้เป็นตัวสีดำนะครับ ผมก็เลือก Home เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวสี ดำแบบนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้ว นะครับ พวกนี้นะครับอยากจะปรับแต่งนะครับ ให้มัน ตัวใหญ่ขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ย ก็เข้าแท็บ Home เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มไซส์เข้าไป ครับ พวกนี้นะครับลองไปคลิกเล่นดูนะครับ เพิ่มไซส์เข้าไป ใช้ routine ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มไซส์เข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นลักษณะของตัวนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับในส่วนของตัว นะครับที่เป็นตัวชื่อของ Axis นะครับ ของตัวที่เป็นhorizontal นะครับ เราอยากใช้เป็นตัวใหญ่เหมือนกับอันนี้นะครับ เราก็ใช้หลักการเดียวกับตัวนี้นะครับ upper นะครับ upper ตรงนี้ นะครับเราก็ไปใส่ที่ตัวนี้นะครับ เท่ากับ upper นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดไป นะครับเราได้เป็นตัวใหญ่เรียบร้อยนะครับเราก็ไปใส่ที่ตัวนี้ด้วยอีกหนึ่งตัว นะครับไม่ต้องไปพิมพ์ manual นะก็ใส่สูตรเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะกลายเป็นตัว upper ตัวใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็นะกด Ctrl Shift เครื่องหมายมากกว่านะครับ เพื่อเพิ่มตัวอักษรของ title นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้ นะครับเนี่ยนะครับนี่ก็คือวิธีการนะครับตกแต่งตัวกราฟพื้นฐาน นะของตัว Stack นะครับสำหรับคนที่ไม่ทราบเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะต้องไปงมหาพอสมควรนะ อันนี้ผมก็พยายามที่จะเอาวิธีการง่ายๆนะครับ มานำฝากกัน นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมมีการนะครับ improvement นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น operation routine เนี่ยนะครับ เหลือแค่-1อย่างเงี้ยนะครับ control จากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเลย นะครับ ว่ามันกราฟเนี่ยมัน dynamic เห็นเลยแบบนี้ นะครับ มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าเราไปนั่งใส่บล็อกใส่อะไรเองเนี่ยมันก็ลำบาก นะครับ แล้วเราค่อย copy chart ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ PowerPoint อีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับคนที่present ผ่านตัว PowerPoint นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ